สวัสดีครับคุณผู้ฟังเรื่องเล่าฟังเพลินครับ ช่องนี้ผมเล่าเองไม่ใช้เสียง AI นะครับ วันนี้พูดคุยถึงเรื่องของ คำถามที่สงสัยกันว่า ทำไมฮุนเซนครับถึงต้องมีคำนำหน้าที่ยาวเหยียด และก็ดูขลังอย่างกับหลุดออกมาจากยุคพระนครนะครับ เหมือนกับพระเอกโรงลิเกอะไรอย่างนั้น และตำแหน่งเตโชที่ว่านี้จริงๆแล้ว มันคืออำนาจวิเศษหรือแค่หัวโขนทางทหารที่มีไว้เพื่อประกาศบารมีกันแน่ครับ เรื่องของเรื่องมันเริ่มมาจากคำว่าเตโช ในหน้าประวัติศาสตร์กัมพูชาเนี่ยตำแหน่งนี้ไม่ใช่ใครจะเป็นกันได้ง่ายๆนะครับเพราะว่ามันคือตำแหน่งแม่ทัพใหญ่ หรือถ้าจะเรียกให้เต็มยศตามธรรมเนียมโบราณก็คือ สมเด็จอัครมหาเสนาบดีเตโชครับ ตำแหน่งนี้เปรียบเทียบได้กับสมเด็จเจ้าพระยาของสยามเราในสมัยก่อนนั่นแหละครับ คือเป็นเบอร์หนึ่งทางทหารที่เป็นรองแค่กษัตริย์เท่านั้น มีหน้าที่เป็นตัวแทนพระองค์ออกไปรบราฆ่าฟันจับศึกเหนือผ่านใต้ แต่เชื่อไหมครับว่า ตำแหน่งที่ดูเกรียงไกรขนาดนี้มันเคยหายสาบสูญไปจากแผ่นดินเขมรนานหลายร้อยปีเลยทีเดียวครับ ย้อนกลับไปหลังจาก สิ้นสุดจักรวรรดิขอมในปีค.ศ. 1431 กัมพูชาตกอยู่ในยุคมืดนานถึง4ช่วงใหญ่ๆมีการแข่งแย่งชิงอำนาจกันนัวเนียไปหมด ใครมีทหารมากกว่าก็ตั้งตัวเป็นใหญ่ ไล่มาตั้งแต่ยุคจตุมุข ที่เปลี่ยนกษัตริย์ถึง21พระองค์ในเวลาแค่95ปี ตามมาด้วยยุคละแวก ที่เราคนไทยคุ้นเคยชื่อพญาละแวกนั่นนะครับ ต่อด้วยยุคศรีสุนทร และจบที่ยุคอุดง ในช่วงของยุคอุดงเนี่ยนะครับ กัมพูชาตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของสยามเราอย่างสมบูรณ์ กษัตริย์เขมรแทบทุกพระองค์ ต้องมารับราชการราชาภิเษกที่กรุงเทพ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมประวัติศาสตร์เรา กับประวัติศาสตร์ของเขานั้นถึงมีความเจ็บแค้นกับเรามากนัก จนเรียกสยามว่าเสียม ที่แปลว่าพวกหัวขโมยนั่นแหละครับ เมื่อประเทศไม่มีเอกราช ตำแหน่งแม่ทัพใหญ่ของตัวเองอย่างเตโชก็เลยพลอยหายสาบสูญไปด้วยเพราะอำนาจสั่งการจริงๆมันไม่ได้อยู่ที่เขาครับ จนกระทั่งมาถึงยุคของเจ้านโรดมสีหนุ พระองค์เป็นกษัตริย์ตั้งแต่อายุ19พรรษาภายใต้การควบคุมของฝรั่งเศส แต่พอได้เอกราชในปี 1953 พระองค์ก็ทำเรื่องที่โลกต้องตะลึงก็คือ การสละราชบัลลังก์ให้พ่อ แล้วตัวเองลงมาเล่นการเมืองเต็มตัวในชื่อสังคมราษฎรนิยมครับ ช่วงนั้นกัมพูชาดูเหมือนจะรุ่งเรือง มีสนามบิน มีรถไฟที่มีสถานีคล้ายกับหัวลำโพงบ้านเรา แต่พอกระแสสงครามเย็นพัดมา กัมพูชาก็แตกเป็นเสี่ยงๆนายพลลอนนอนยึดอำนาจล้มกษัตริย์ในปี 1970 ต่อด้วยเขมรแดงที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์คนจนเป็นล้าน จนกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มที่เรียกว่าเขมรเขียวนำโดยฮุนเซน โดยที่มีเวียดนามและโซเวียตนั้นหนุนหลัง ก็ยึดอำนาจคืนมาได้ สงครามกลางเมืองที่ยาวนานมาอย่างมากมาย จบลงจริงๆ เมื่อมีการเซ็นสนธิสัญญาสันติภาพที่ปารีสเมื่อปี 1991 และประเทศไทยเราเนี่ยนะครับ โดยรัฐบาลของพลเอกชาติชายที่เปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้า ได้ช่วยประสานจนเกิดการเลือกตั้งใหญ่ในปี 1993 สถาบันกษัตริย์ของกัมพูชาจึงได้ฟื้นคืนชีพกลับมาอีกครั้งพร้อมกับเจ้าสีหนุ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการฟื้นฟูตำแหน่งโบราณครับ เมื่อฮุนเซนก้าวขึ้นมาเป็นผู้กุมอำนาจเบ็ดเสร็จ เขาจึงได้รับการสถาปนาบรรดาศักดิ์ขุนนางชั้นสูงสุดจากกษัตริย์ให้เป็น สมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซน เพื่อสร้างความชอบธรรมและเชื่อมโยงตัวเองเข้ากับตำนานแม่ทัพใหญ่ในอดีต เป็นการประกาศให้โลกรู้ว่าข้าคือนักรบผู้ยิ่งใหญ่ผู้ปกป้องแผ่นดิน ไม่ต่างจากบรรพบุรุษในยุคจักรวรรดิขอมนั่นเองครับ แล้วคุณผู้ฟังนะครับคิดว่าไอ้ตำแหน่งที่เขาได้มานี้ มันคือความรู้ความสามารถ ความยิ่งใหญ่ ความดีงามเกรียงไกรของเขาจริงๆ หรือมันแค่ การแสดงหลอก เพราะว่าจริงๆแล้ว เขามีอำนาจที่จะอยากจะแต่งตั้งใคร แม้แต่ตัวเองก็เป็นได้ครับ เรื่องเล่าฟังเพลิน ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง ถ้าคุณชอบเรื่องนี้ขอกำลังใจจากท่านช่วยกดไลค์และกดติดตามจะได้ไม่พลาดในเรื่องต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ